ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
Spike down B.
ดูคนไข้ว่าคนไข้คนโปรด
Last player standing.
80
เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย เอ้าคุณไป เฮียอะไรวะเนี่ย
กูบอกแล้ว
ไปถือมีด
What the fuck
คอนเทนต์อีกแล้วไอ้เหี้ย
แล้วไม่ถือมีดแบบถือมีดคลิกซ้ายอ่ะ
ไอ้เหี้ยคอนเทนต์อีกแล้ว
Need a drop.
เอาหมอหมอ
หมออยู่
One enemy remaining.
รอยืนเป็นเพื่อนกันเลย
โอ้ยผมยืนเป็นเพื่อนมาเลยผมก็ไม่รู้
ยืนข้างๆกันเลย
นี่คนเดียว
จัดไป
พร้อมละกูไม่ถือปืนละกูลำล้ออย่างเดียวกูรอกดคลิกซ้าย
อุ้ยเหี้ยเอาไปก่อนเอาไปก่อนเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยเหี้ยเลย
เฮ้ยใครอยากยิงสโนว์
อย่า
เฮ้ย
โอ้โห
จิตใจอำมหิตไอเลวใจอำมหิตมากดำไม่พอยังใจดำอีก
ไอ้เหี้ยข้างนอกก็ดำข้างในก็ดำสมเพศไว้เหี้ยกูรู้แล้วทำไมมึงถึงเป็นชนชั้นแรงงานอะไป
เคโอดิฟว่ะเยว่าเขาเอแน่
บัตรออริเออะ
ไปจัดไปหนึ่งชุดดิพิมพ์ภาษาไทยไป
แต่บทขำ
เฮ้ยเหี้ยวางไม่ได้ผีวะโอ้สภาพ
One enemy remaining.
สุดท้ายโลเพื่อนยิงเล็งตัวได้นะตัวเนี้ยตัวได้โลมาก
ของผมไม่ได้ของผมไม่ได้ของผมเหี้ย
มึง
ที่บ่ายแล้ว
โอ้ทาม
มันรอมึงอยู่
ไม่ต้องเอาปืนไม่ต้องมีปืน
มึงไม่เอะใจมั้งหรือว่าคนเมื่อไหร่จะแตก
กูยิงอยู่เอ๊ะทำไมมันไม่แตกสักทีวะ มันได้แฟนทอมนั้นระวัง
Spike down A.
อยู่หน้าอยู่นะ
เฮ้ยเหี้ยแล้ว
Enemy remaining.
ชีวิตฉัน
รอได้ละ อุ้ยอุ้ยเหี้ยเลดโล
เอ้ยเอาอีกแกคุย
Spike down A.
อุ้ยเหี้ยมึงใครเนี่ย
ไม่ทำไมมันทำอย่างนั้นได้อะ
ไอ้เหี้ยไอ้คอย
Last player standing.
แล้วมันไม่เข้ามาช่วย
นั่นน่ะดิ
ไม่ทำไมมันทำอย่างนั้นได้อะ
เอลยิงหรือเปล่าวะ
What the fuck
กูเข้าไป ไปต่อ
เดี๋ยวอันตี้ What the fuck อันตี้
อันตีอะไรวะน่ะ
โอ้จบแล้ว
แล้วบัก
Mindset เปลี่ยน mindset
ทุกคนนะทุกคนเปลี่ยนทุกคน
mindset เป็นเรื่องสำคัญ
เป็นทุกคน
จะต้องเล็งก่อนยิงจะไม่ยิงก่อนเล็ง นี่
ฉันจะไม่
ยืน
ยิงก่อนเล็งยิงก่อนเล็งทุกคนอย่าว่ายิงก่อนเล็ง
จะต้องเล็งก่อนยิงไม่ใช่ยิงก่อนเล็งจำไว้
ไม่ยืนจะยิงก่อนเล็ง
เหี้ยอะไรเออเนี่ย
One enemy remaining.
นี่ไงจะเล็งก่อนยิงไม่ใช่เล็งก่อนยิง เริ่มไปแล้วภาษาอะไรวะเนี่ย
เหี้ยเกือบตาย
จะเล็งก่อนยิง จะเล็งก่อนยิงยิงก่อนเล็ง
I can hold an area
ทำไว้ทำไว้ขึ้นใจทำไว้ขึ้นใจ
Make sure to
ทำไว้ขึ้นใจครับทำไว้ขึ้นใจ อ๋ออ๋ออ๋อ my god oh my god oh my god จะไม่ลิงก่อนเล็งมันเล็งก่อนลิง
ฮะ
เล็งก่อนลิงไอ้เหี้ยพูดยังไงวะ เล็งก่อนยิงไม่ใช่ยิงก่อนเล็ง
กูบอแตก
เล็งก่อนยิงคุณเอง
เออ
ยิงก่อนเล็ง
เล็งก่อนลิงไอ้เหี้ยอะไรวะ What the fuck
เออ